ผมหงอกกลับดำแนบสนิทในครั้งแรกหยุดผมร่วงชะงักใครมีปัญหาหัวล้านรังแคคันชนะตุ แพ้เคมีย้อมการรวมตัวกันของสมุนไพรมากกว่า ยี่สิบ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นอัญชันเฮนน่าใบยะนาง ใบบัวบกขิงบอระเพ็ดอบแห้ง บดร่อนและบรรจุอยู่ในห่อนี้ค่ะ วิธีการใช้ผงสมุนไพรผมง่ายมากแค่ตัดปากถุงตักใส่ถ้วย เติมน้ำคนเข้ากันพัก ห้า นาที และนำไปขยี้หมักบริเวณผมที่มีปัญหาร่วงหงอกบางรังแคคัน ใครที่มีปัญหาผมร่วง บางรังแคคันชนะตุคันหงอก ขยี้บริเวณที่มีปัญหาคันรังแคผมร่วง ห้า นาทีล้างออกสระ ส่วนคนที่มีปัญหาผมหงอกอยากจะปิดผมหงอกให้แนบสนิท หมักโดยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เช็คสีล้างออกสระนวดผมเป็นประจำ ส่วนไหนที่เกินออกมาตามหนังศีรษะเช็ดออกได้ง่ายๆ ขยี้หมักแบบนี้ และหลังจากที่ล้างออกก็จะได้สีผมที่ดำแนบสนิทแบบที่เห็นในคลิปเลย สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ง่าย ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านโดยไม่ง้อช่าง ห่อเนี้ยใช้ได้มากกว่า สามสิบ ครั้งเลยนะ โปรโมชั่นจาก ห้าร้อยสิบ บาท ช่วงเนี้ยลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรีเก็บเงินหน้า